มีเป็นอาหารแบบเสียบไม้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่เสียบไม้นะคะ ถังหูลูก อันนี้เป็นขนมค่ะ อันนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนมนะคะ อันนี้บะหมี่ของเกาหลีค่ะ ทหารเกาหลีเดินมาแล้ว เออวันนี้นะคะ พี่ๆเนี่ยเขาแต่งชุดการแสดงแต่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้แสดงพี่ๆเขาก็เลยเดินมาโชว์ตัวคนที่เที่ยวงานได้เข้ามาถ่ายรูป อันนี้เล่นเป็นจูมงนะคะ พระเอกเลยนะคะ แล้วนี่นะคะ
เป็นหน้า
อ๋อ อันนี้นะคะอาม่าเดินเข้ามาตรงพระราชวังแล้วนะคะ นี่ถ่ายกับน้องคนสวยด้วย โอ้ นี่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 พระเอกกับนางเอกคู่กันเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ในงานนะคะมียิงธนูด้วยยิงธนูค่ะ